ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับคำนี้ อยากเรียนถามท่านผู้ชมว่า ท่านอ่านและออกเสียงอย่างไร ในขณะที่ท่านทำหน้าที่เป็นพิธีกรหรือว่ามัคคนายกครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจและก็พูดกันในประเด็นนี้นะครับท่าน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ อ้าว <laughs> เสียงนกหวีดดังพอดีนะครับตอนนี้ก็ 1 ทุ่มแล้วท่านผู้ชม <laughs> เพราะว่าได้เวลารวมทหารของเจ้าหน้าที่เสมียนเวร วันนี้มาพูดคุยกับท่านผู้ชมที่ห้องประชุมของหน่วยนะครับวันนี้ท่านผู้ชมคงจะ <laughs> ทายออกนะครับว่าเป็นวันอะไร เรียนกับท่านผู้ชมครับว่า ภารกิจหน้าที่ของตนเองทั้งงานหลวงงานราษฎร์ ไม่ไหวเลยท่านผู้ชมครับเยอะมากๆเลย และวันนี้ความจริงผมก็ไม่ค่อยสบายมีอาการท้องอืดมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เมื่อวานก็ไปมา2 งาน 3 งานท้ายที่สุดก็ไปจัดสถานที่ทำบุญวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ให้กับผู้บังคับบัญชา ด้วยความหิว <laughs> ก็เลยทานข้าวไปเยอะนะครับทำให้ระบบลำไส้เนี่ยมันไม่ทำงานว่างั้นเลยครับท่านผู้ชม ความจริงก็เข้าห้องน้ำตามปกติ แต่อาการมันยัง ท้องอืดท้องเฟ้ออยู่ วันนี้ทั้งวันก็แทบไม่ทานอะไรเลยครับท่านผู้ชมครับหน้าตาก็จะอิดโรยนิดนึง <laughs> แต่ด้วยภาระหน้าที่ที่ผมจะต้องหาสาระมาฝากกับท่านผู้ชมเป็นการขอบคุณ แฟนรายการและท่านผู้ชมที่กรุณา ติดตาม รับฟังรับชมให้กำลังใจผมด้วยดีเสมอมาปีนี้ก็เป็นปีที่3ของการทำช่องแล้วต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ให้กำลังใจผม วันนี้ผมก็จะหาอะไรมาตอบแทนท่านผู้ชมดีเนาะคิดอยู่หลายวันครับท่านผู้ชมจนกระทั่ง ไปดูบันทึกเตือนความจำอยู่ก็ไปเจอคำว่า เทศเทศนาหรือเทศนา ทำให้ผมเนี่ยย้อนนึกถึงไปถึงคำ แนะนำหรือว่าคอมเมนต์ของแฟนรายการท่านหนึ่งซึ่งท่านได้มาคอมเมนต์และก็แสดงความคิดเห็นไว้ ในคลิปที่ผมนำเสนอเรื่องตัวอย่างคำเกริ่นนำครับท่านผู้ชมครับ โดยแฟนรายการท่านนั้นท่านได้ให้คำแนะนำว่า การที่ผมออกเสียงว่า หลังจากที่พระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนาแล้ว นะครับซึ่งคำว่าเทศนาหรือเทศนาเนี่ยผมออกเสียงเทศนา แฟนรายการท่านนั้นได้ให้คำแนะนำว่า ในเรื่องของศาสนาในเรื่องของธรรมะว่างั้นเถอะครับท่านยกให้ผมแต่ในเรื่องของการออกเสียงเนี่ย ต้องยกให้ท่าน โดยท่านให้เหตุผลประกอบว่าท่านเป็นครูภาษาไทยนะครับ เพราะฉะนั้นคำนี้ต้องออกเสียงเทศนาไม่ใช่เทศนาครับ และท่านผู้ชมล่ะครับ เวลาท่านนำไปใช้เนี่ย หรือท่านพูดท่านกล่าวในงานต่างๆที่ท่านปฏิบัติมาเนี่ย ท่านอ่านและออกเสียงอย่างไรครับ ก่อนที่จะไปหา คำตอบว่าอ่านหรือออกเสียงอย่างไรเราไปดูที่มาและก็หลักฐานในที่ต่างๆว่า ท่านให้คำแนะนำความหมายและคำจำกัดความคำนี้ไว้อย่างไรบ้าง ก่อนอื่นเราไปดูที่มาของคำว่าเทศนาหรือเทศนาก่อนนะครับ ภาษาบาลีเนี่ยจะสะกดด้วยสอเสือสระเอทอทหารสอเสือ นะครับ ถ้า ใส่แบบภาษาไทยก็จะเป็นสระอาและก็นอนหนูสระอา อ่านว่าเทศนาครับ มาจากคำว่าทิสธาตุก็คือศัพท์เดิมมาจากคำว่าทิสะทิสะนี่สะกดด้วยสอเสือนะครับ แปลว่าแสดงหรือชี้แจง 2. พจนานุกรมแปลไทยอังกฤษ ฉบับราชบัณฑิตยสถาน ได้ให้ความหมายและอธิบายไว้อย่างนี้ครับท่านผู้ชม 1. เทศ เทศนา เทศนาเป็นนาม การแสดงธรรมสั่งสอนในทางศาสนา 2. เทศ เทศนาเทศนาเป็นกริยา แสดงธรรมเช่นพระเทศเป็นภาษาปาก โดยปริยายหมายความว่า ดุดาว่ากล่าวอย่างยืดยาวเช่นวันนี้ถูกแม่เทศเสียหลาย 3. ลูกคำของคำว่าเทศก็คือคำว่าเทศแจงและเทศนาโวหารหรือเทศนาโวหาร หรือเทศนาโวหารนะครับ คราวนี้เทศนาเนี่ยในรูปของภาษาบาลีที่สะกดด้วยสอเสือนะครับท่านผู้ชมครับ มีความหมายว่าอย่างไร ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ พลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัยท่านได้รวบรวมความหมายในรูปภาษาบาลีเพื่อที่จะมานำเสนอกับท่านผู้ชมไว้อย่างนี้ครับ 1. การเทศ การสั่งสอนบทเรียน 2. ใช้กับธรรมะ และเทศนาเป็นธรรมเทศนา หรือธรรมเทศนา หมายถึง การสั่งสอนธรรม การแสดงธรรม การเทศ คำเทศหรือสั่งสอน 3. การยอมรับโดยชอบด้วยกฎหมาย ในรูปภาษาบาลีคำว่าเทศเนี่ยเป็นเทศนาครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งสะกดด้วยสอเสือ แต่ที่เรานำมาใช้เขียนในปัจจุบันที่เราอ่านกันอยู่เนี่ยครับท่านผู้ชมครับเขาเรียกกันว่าภาษาบาลีอิงสันสกฤตครับเป็นเทศ ถ้าเราอ่านคำว่าเทศนอหนูก็จะเป็นมีกาลันใช่ไหมครับ แต่ถ้าอ่านว่าเทศนา ก็จะเป็นสระอาที่นอหนูแต่ว่าสะกดด้วยสคสลาเหมือนกันนะครับ และหลักฐานอื่นๆจากพจนานุกรมที่หยิบยกมา ตลอดถึงความหมายในรูปภาษาบาลีที่เมตตาถ่ายทอดโดยอาจารย์พลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัยนะครับ เมื่อวันก่อน ผมได้ไปพักที่บ้านสันกำแพงแล้วก็ไปดูที่ชั้นหนังสือของตัวเองนะครับว่ามีหนังสืออะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เลย ฉุกคิดต่อมาว่าเอ๊ะ พจนานุกรมปี 2554 นะเป็นฉบับที่ปรับปรุงแก้ไข และก่อนหน้านั้นที่เก่าแก่กว่านี้มีไหม และท่านได้อธิบายหรือให้ความหมายคำว่าเทศ เทศนาหรือเทศนานี้ไว้อย่างไร ก็โชคดีครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ผมไปเจอหลักฐานฉบับนี้ขออนุญาตท่านผู้ชมครับผมขออนุญาตดื่มน้ำก่อนนะครับ เป็นน้ำอุ่นครับเนื่องจากว่าผมไม่ค่อยสบายครับท่านผู้ชมครับ ผมไปเจอหลักฐานฉบับนี้ครับท่านผู้ชมครับ หนาไหมครับท่านผู้ชม เก่ากึกเลยนะครับ เก่ากว่าผมอีกแก่กว่าผมอีกนะครับท่านผู้ชมครับ ดูสภาพของการเก็บเพราะผ่านกาลเวลามานานนะครับ ก็คือในสมัยเมื่อก่อนเนี่ยรุ่นปู่ย่าตายายของเรานะครับท่านผู้ชมท่านได้อธิบายความหมายหรือให้คำจำกัดความคำว่าเทศ เทศนาหรือเทศนาไว้อย่างไรก็ไปเจอหลักฐานฉบับนี้ครับท่านผู้ชมครับ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ในปีพ.ศ.
2493 ท่านผู้ชมฟังไม่ผิดครับ 2493 ครับ <laughs> หลายท่านบอกกำลังเกิด <laughs> แต่ผมยังไม่เกิด ฉบับที่ผมได้นำมา เป็นหลักฐานให้ท่านผู้ชมได้ชมเนี่ย เป็นฉบับปรับปรุงเมื่อครั้งที่ 5 ในสมัยของพระยาอนุมานราชธน ประธานคณะกรรมการชำระประธานุกรม ราชบัณฑิตยสถาน 5 กันยายน 2503 เป็นไงท่านผู้ชม หนังสือฉบับนี้นานมากเลยนะครับ ก็ไปเจอคำนี้ครับท่านผู้ชมครับ คำว่าเทศให้ คำอ่านไว้อย่างนี้เทศ เทศนา เทศนา การแสดงธรรมสั่งสอนในทางศาสนา จากหลักฐานและคำจำกัดความหรือคำอธิบายตามพจนานุกรมนะครับท่านผู้ชมครับตั้งแต่ปี 2493 2503 มาจนถึงปีพ.ศ. 2554 ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยครับท่านผู้ชมครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงในหลักของคำอ่านหรือความหมายเลยครับท่านผู้ชมครับ เพราะในปี 2554 ก็ให้ความหมายไว้ 3 อย่างคือเทศ เทศนา เทศนา เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับอ่านเหมือนกันออกเสียงเหมือนกัน ดังนั้นผมจึงสรุปว่า จากหลักฐานที่ได้นำมาชี้แจงอธิบายกับท่านผู้ชมเนี่ยถ้าอ่านตามหลักภาษาบาลี อ่านเทศนา อ่านตามหลักภาษาไทยอิงสันสกฤต อ่านได้เทศนาหรือ เทศนาตามภาษาบาลีก็ได้ มาถึงตรงนี้ท่านผู้ชมได้รับคำตอบหรือยังครับว่าคำว่าเทศเนี่ย ที่ใช้ปัจจุบันเนี่ยที่มีสคกลันเนี่ย จะอ่านว่าเทศนาก็ได้ อ่านเทศนาก็ได้ไม่ผิดครับท่านผู้ชมครับจากหลักฐานที่นำมาพูดคุยและก็ชี้แจงกับท่านผู้ชมนี้นะครับ และท่านผู้ชมล่ะครับ ท่านมีข้อคิดเห็นประการใดในคำนี้ และที่ผ่านมาในการปฏิบัติหน้าที่ของท่าน ท่านอ่านหรือออกเสียงเป็น เทศนาหรือเทศนาครับท่านผู้ชมครับมาพูดคุยกันภายใต้ประเด็นนี้นะครับภายใต้คลิปนี้ แล้วก็เราจะได้มาหาความรู้ร่วมกัน เพื่อเป็นการเผยแพร่การใช้คำที่ถูกต้องนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับ วันนี้จะขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อน <laughs> ไปกินยาก่อนครับท่านผู้ชมครับพักผ่อน แต่ว่าข้าวเย็นนี้คงไม่ไหวแล้วครับ จะไปกินยาแล้วก็พักผ่อน และก็ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ท่านผู้ชมก็กดติดตามไว้นะครับ วันนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ โชคดีมีความสุขกันทุกท่านครับผม สวัสดีครับ